นะครับ นะครับนะครับนะครับหวังทุกคนคงชื่นชอบกันเลยทีเดียวนะครับ ใครนะฮะที่ขอเพลงแล้ววันนี้ไม่เคยได้เพลงเลยต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับบางเพลงคุณแม่เม้นมาแล้วหนูอาจจะ ไม่ถนัดหนูเลยอาจจะไม่ได้อ่านไปหรือบางที มันเลยเม้นไปแล้วหรือบางทีหนูคิดเพลงอื่นๆอยู่ด้วยแล้วก็กำลังมองถึงความ ว่าเอ้ยเพลงนี้ให้จัดเลยดีไหมอะไรเงี้ยว่ามีคนขอมาหลายเพลงนะครับอย่างเช่นไม่อย่างเช่นเพลงบางเพลงหนูร้องไม่ได้หนูก็จะผัดออกไปก่อนนะครับ หรือบางเพลงเคยร้องแล้วอะไรเงี้ยก็จะผัดไปก่อนอย่าร้องเพลงที่ไม่เคยร้องบ้างว่าหน้างานหนูก็จะร้องแต่เพลงแบบ เขาเรียกว่า ซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเพลงที่หนูเคยร้องแล้วในรายการหรืออะไรเงี้ยคือซึ่ง อยากจะร้องเพลงที่ไม่เคยร้องนะฮะ แล้วบางเพลงที่ไม่เคยร้องก็อาจจะร้องไม่ได้อีกนะครับก็เป็นไปตามนั้นโอยๆเนาะ นะครับยังไงต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจใคร นะครับ โอ้ ทุกคน นี่ ไปแทงหวยให้หน่อยดิ ฝัน ว่าครูเกตเป็นลมล้มตึงไปกับพื้นล้มตึง แล้วหนูก็จะช่วยอุบยกนะแต่ช่วยไม่ไหวอะในฝันช่วยไม่ไหวแล้วก็ตื่นก่อน นานเท่าไหร่ก็รอของครอบครัวตะสิง ขออนุญาตลบออกไปเลยนะลบออกไปเลย ฝันว่าครูเกตล้มตึงไปเลยอะทำยังไงดีอะ ช่วยไม่ได้นะ ชอบมากแหละ แม่ชอบอะไรแปลกๆอ่ะ เล่าสู่กันฟังด้วยฝนที่ตกทางโน้น หนาวถึงคนทางนี้ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง 00ที่เจ้าลายใจ คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนเลยทุกจังหวัดเลยนะครับทั้งภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้นะครับภาคกลางด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาเจอกันที่ ครูเกต00ล้ม0อ้าวเอาละเอาละทุกคนไปแทงกันเองนะแทงหวยนะไม่ใช่แทงครูเกตนะ ว่าครูเกตหนักกิโลอุ้ยพูดไปก็จะเจ็บปวด เข้าบรรยากาศเลยครับคืออะไรแม่บรรยากาศ ทุกคนของเล่นหนูเยอะมากนะข้างหน้าหนูคือแบบ โอ้มหาศาลมาก รักฉันนั้นเพื่อเธอถึงจะแสนไกลซื้ออายุครูเกต ครูเกตท่านดูแข็งแรง ครูเกต65นะครับ คิดฮอดทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนะ น้องนิด อุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแน่ สาวแอนคนกาฬสินธุ์ อันจ่าร้องให้หน่อย แม่ป้อม เธอสั่งให้รอฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย ประมาณนั้น ฝนตกหนักเลยทุกคนจ๋า ถ้าถามน้ำหนักครูเกตแล้วจะเล่น3ตัวหน้ากับ3ตัวท้ายแทนนะ พี่ปางบอก ครูเกตไปเที่ยวใช่ แม่โนราพูดกับภาพเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะแม่โนรานะติดไว้ก่อนได้ไหม มันลองไม่เป็น จริงฝันว่าครูเกตอะ ล้มตึงไปกับพื้นเลยแล้วยกไม่ขึ้น ครูเกตจามแล้วโอ้โหน่าจะจามน่าจะมากกว่าจามอีกหรือว่านะ ตอนนี้คงเป็นไซนัสแล้วอะ ฟังแล้วไม่ค่อยเครียดดี เนาะเรามีแต่ความแฮปปี้ บ้านเรามีแต่ความสุข ส่วนสูงครูเท่าไหร่อุ้ยไปยันส่วนสูงแล้ว นะครับ40 40 40สูง120ไปชอบไหมชอบไหม อายุน้ำหนักบ้านเลขที่ อันนี้คือจะไปดักเจอเขาป่ะครับหรือยังไง ฮะ จะแทงหวยหรือไปดักเจอเขา ส่งจูบให้แม่ๆหน่อยครับ เลิฟยูทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนเลยนะ ไม่ค่อยได้เจอกัน ไกล ห่างกัน รจนาเอ่ย เออเออ เออ เออ โอ้เจ้างอร้อนแรมจะออกจากป่า มุ่งสุภาราเพื่อเสียงคู่จากลูกเจ้าเมือง แว่นวิเศษของยอดรักอุ้ยไม่เคยได้ยินเลยฮะ ค่อนข้างหัวใจ มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทัน เมดเล่ไปเลยลูกบ้านเลขที่นะครับ ทุกคนพรุ่งนี้ใครไปเจอหนูมั่งที่ชัยนาทน่ะ ไปหรือเปล่า ไปเจอกันที่ชัยนาทนะไม่ได้เจอกันมาเป็นสัปดาห์เลยนะ คิดถึงใจจะขาดสุดสวัสดขาดใจ คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะฮะ ภาวนาอย่าให้ฝันถึงพี่คนถามน้ำหนัก มันจะเจ็บปวดใช่ไหมมันจะเจ็บปวด ดูน้องอั้นแล้วสบายใจมากวันที่10เจอกันพิษณุโลกนะครับที่จอแท้คอยจะเจอกันเลย นะฮะ ร้องประมาณ5 โมงเย็นนะพิษณุโลกแล้วตีรถกลับเลย อายุภูเก็ตออกไปแล้วขอ mini heart หน่อยครับ นี่ไง แม่ไปโอ้ยแม่ป้อม พรุ่งนี้ไปดีไหมนะไม่ต้องไปดีไหมนะคือคุณจองรถตู้แล้วค่ะคุณมะปรางค่ะ เดินทางปลอดภัยฝนจะตกนะนั่นสิช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยเนาะ หนูว่าพยายามปักตะไคร้อยู่ที่บ้านนะแต่ก็ไม่ปลอดภัยอะนะ ออกไปก็ฟ้าแลบแป๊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 บแต่หมูแก๊บมาเดินกุบกับทำบุญแต่ได้หนอได้ลมหอก็แม่คอยจับ ฉันจะฝันถึงเธอฉันจะฝัน ถึงเธอ ร้องไงนะลืมไปแล้วอะ ไม่ได้ไปอย่าให้รู้นะว่าไป เราจะได้เจอกันนะพรุ่งนี้อะ ที่พิษณุโลกเอ้ยไม่ใช่ดูสินะมีคนเป็นพิษณุโลกมาเอ้นี่อะไรอะชัยนาท ภูเก็ตมาแล้วเหรอไหนอะภูเก็ตอะ เกิด03ได้ไง ภูเก็ตหนูฝันว่าภูเก็ตลื่นล้มตึงไปเลยอะทำยังไงดีอะ หนูช่วยไม่ได้ด้วยอะยกไม่ขึ้นอะในฝันอะ ไม่รู้เป็นยังไง นี่อัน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  เนี่ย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  ขอเป็นคู่กรรมค่ะคุณแม่ หิวข้าวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วดีกว่า แล้วปลาไลฟ์สดตอนนี้ พรุ่งนี้ขอให้งานราบรื่นไม่รู้จะฝนตกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเจอกันวันที่9นะครับศูนย์ราชการนะครับ เราจะ บนเราไปทุกคน หนูไปศูนย์ราชการกี่ครั้งแล้วนับให้หน่อยได้ไหมพอจะนับกันได้ไหมว่าเอ้ยหนูไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ แล้วคอมเมนต์ไปหายไปไหน ทุกคน คอมเมนต์หนูหายไปไหนเนี่ย เอาใหม่ชิ โอเค13เจอกันที่ดาวจรัสฟ้านะครับแม่ไปนอนก่อนนะโอ้นอนไวเนาะคุณป้อมเนาะ นะฮะ ฟังทุกงานครับผม แม่ไม่ได้ไปนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้แล้วกันนะฮะกับธันวาคมนี้แฟนมีตไงล่ะ แฟนมีต แฟนมีต ประมาณ 1,000 ท่าน เขาเรียกว่าเจอกันก่อนที่จะ ไป Happy New Year นะ กูเลยฝนตกหนักวันนี้ก็เจอมาแล้วนั่นน่ะสิ หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว อ๋อเหรอ และอันไลฟ์สดกินข้าวดูที่อยู่ตามตลอดเลยนอร์เวย์ตอนนี้ บ่ายโมง37 นาที ประเทศที่หนูอยากไปนะคือสวิส เปิดปิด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 ไม่ใช่สวิตเซอร์แลนด์ เขาว่ามันสวยเหมือนในฝันเลยอะอยากจะไปเห็นสักครั้งหนึ่ง แต่ถ้าไปก็ต้องไปกับไกด์นะไม่งั้นเราไม่รู้เรื่องเราแบบว่าเออเปิดมึนๆนะเนาะ ขายบัตรเลยไหมคะเลยไหมล่ะโอ้ยมาขายบัตรอะไรยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลย แล้วป้าบอกอันลงได้แล้วแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปลงแล้ว4 ครั้ง ไปร้องเพลงแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แหละ รอนอนพร้อมอันโอ้ยหนูนอนเช้าเลยนะแม่ ทุกคนถ้าใครชอบหนังเนี่ยไปดูด้วยไปดูด้วย ไปดูด้วยไปดูได้เลย ใน Netflix เรื่อง Wednesday สนุกมากชอบมาก เป็นหนังแนวแบบว่าแฟนตาซีอ่ะ แฟนมีต ต้องพกอะไรนะ มันจะไม่ขึ้นอะไรนะ ของพี่ปังไปไหนแล้วอเมริกา แฟนมีตต้องพกอาวุธไหมคะนั่นมีดเลย knife นะครับแต่จะไปหาข้าวทานและ อยู่สัก10 วันเลยเหรออ๋อ ไปกินข้าวกันทุกคนวันนี้หนูก็จะกินเหมือนเดิมแหละอกไก่ไข่ต้มผักแล้วก็ ต้ม ซื้อต้มมากินแบบเบาๆเนาะ นะครับในเช้าก็ตื่นไปออกกำลังกายไปวิ่ง ไปยกเวทนิดนึง บ้านหนูน้ำท่วมไหมลูก ตอนนี้น้ำท่วมปากครับเอ้ยอะไรวะพูดอะไรไปพูดอะไรไป นะฮะ ฟินแลนด์ก็น่าไปใช่ แม่ดูจบแล้วเหรอเพราะ Wednesday อ่ะ Wednesday อดัมอ่ะ อุ้ยผอ.ดูจบด้วยผอ.ทันสมัยอ่ะ ทำไมผอ.ชอบดูหนังงี้เหรอ สนุกมาก Wednesday อ่ะทุกคนไปดูเลย ซีซั่น1ซีซั่น2ดูเลยสนุกมากคือหนูรักมากกับตัวละครเรื่องนี้เย็นนี้ได้เมนูอะไรทานคะเนี่ยเดี๋ยวก็ไปซื้ออกไก่ไข่ต้มผักแล้วก็ต้มไอ้เนี่ย Wednesday ภาค1มันด้วยใช่ปะพี่ดูพี่ปังดูไล่มาเลยภาค1ยาวถึงภาค2แป๊บเดียวจบเชื่อดิมันสนุกมากคือมันต้องติดตามไปเรื่อยๆอ่ะ สนุกมากหนูชอบมาก คนไปดูนะเรื่อง Wednesday นะ แล้วคุณจะหลงรักตัวละคร นางเล่นดีมาก น้องวันพุธน้องวันพุธ หนูทำหนังแล้วหนูเป็นนักแสดงแทนนักแสดงเองเลย คู่แข่งกับ Wednesday เลย เวนเอ้ย ชื่อหนังว่าเวนเอ้ย เอา Wednesday แล้วเวนเอ้ย อันหน่อยกี่ทุ่มครับดึกๆนะแม่ตอนละ45 นาทีสนุก หนูดูจบแล้วสิ พรุ่งนี้เปียผมไปหานะเลิศ ฝากเปียแชร์ด้วยนะ หนูเป็นคนชอบดูหนังนะแต่มีเรื่องนึงที่ไม่เคยดูแบบจริงจังเลยคือแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะว่ามันเยอะมากเราเริ่มไม่ถูกเรากลัวว่ามันจะแบบ มันเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแฮร์รี่พอตเตอร์คือเยอะเวอร์ ใช่แล้วแฮร์รี่พอตเตอร์อันเอวเท่าไหร่คะดูเกงรวมเลยไม่ใช่คือเกงที่หนูใส่อ่ะ สีขาวเมื่อวานใช่ไหม มันเป็นของ costume ที่นู่นแล้วคนเขาใส่กันหลายคนแล้วไงถูกปะ มันก็มีคนหลายไซส์ใส่อ่ะ ตอนแรกมันก็เย็บไปแล้วแล้วทีนี้หนูบอกว่าบอกพี่ออยว่าออยเย็บเพิ่มหน่อยสิมันหลวมนิดนึงของฉันนะ ก็เลยเย็บอีกนิดนึง เย็บเพิ่มไปนิดเดียวมันก็เลยดูยุ่ยๆข้างหลัง อุตรดิตถ์เจอกันอุตรดิตถ์อยากดูหนังที่อั้นเล่น ยังไม่มีเลย แอรี่ต้องดูตอนแรกๆสนุกมากอ๋อมันเยอะมากเลยนะหนูไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีเริ่มแต่แรกคือกลัวว่ายาวแล้ว ดูแล้วไรอันเล่นดีมากใช่ไหมกับเรื่องเว้นเอ้ย ทั้งเรื่องเมย์เลยทั้งเรื่องคือถ่ายหน้าหนูแล้วก็บรรยาย บอกชื่อหนัง FC ขอลาไปดูซีรีส์ก่อนนะครับทุกคนไปดูนะ Wednesday Adam ชอบมาเพื่อนรักเขาคืออีนิดซินแคลร์ พ่อชื่อ อะไรวะลืม พ่อชื่ออะไรวะ น้องชื่อ พักซ์ลีย์ พ่อชื่อ สมชายมั้งไม่ใช่หรอก หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีแล้วที่มีเมียแล้วหล่อจังฉันยังอยากแต่ว่าถ้ามีเมียแล้วก็เหอะก็เหอะ ทุกคนจ๋า โบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อนแม่คนตางอนอย่าลืมชาวเรือนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาไลฟ์แล้วก็ขอบคุณมาลัยนะครับทุกๆคนที่มอบให้แล้วก็ทุกท่านที่นั่งดูอยู่ที่บ้านเป็นกำลังใจให้หนูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปชัยนาทใครอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงใช่ไม่ใช่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ยังไงก็มาดูกันได้นะครับ ฝากไว้ด้วย นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับวันนี้นอนหลับฝันดีนะครับนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นเงิน นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน บอกยิ้มก่อน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายทุกคนจ้า เจอกันจ้ะ โอ้